โค้ชใกล้ๆหน่อย
ขอความพร้อมกันครับเชิญครับ
ยิงประตูเกาหลีมาแล้วเนี่ยยิงประตูศิริราชหรือยัง
พวกเราคณะผู้บริหารนะครับ คณะผู้ฝึกสอน ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงและก็คณะ นักฟุตบอลทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงนะครับ พวกเรารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อย่างเป็นล้นพ้นนะครับ เรา พวกเราเป็นห่วง และก็อยากจะมา ถวายพระพรต่อท่านนะครับเพื่อ ขอให้ท่านได้มีสุขภาพพลานามัย ร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์และหายจากโรคภัยไข้เจ็บ โดยเร็วที่สุดนะครับ ก็พวกเราก็ ขอให้พระองค์ทรงทรงพระเจริญและก็มีพระชนมายุยิ่งยืนนานครับ